วันนี้ จะมาดูตัว filterfunction นะฮะ ตัว e ตัวนี้เมื่อวานนี้ไปแล้ว ก็คือเรียนรู้ไปแล้ว คืออันไหนที่ไปแล้วเนี่ย เราก็จะไม่มาคุย ถงนี่ยัง ถงตัวนี้ตัวแรกตัวนี้แปลว่า copper มีตัวจินอยู่ด้านข้าง ส่วนถงตัวนี้เนี่ยถงอี้แปลว่า agree เห็นด้วย approve นะครับ ถงตัวนี้วันนี้เพิ่งมาเริ่ม เต้าตัวนี้ไปแล้ว ซือตัวนี้ก็ไปแล้ว คืออันไหนไปแล้วเนี่ยผมก็จะไม่มาคุยละ หลานไปแล้ว มิงตัวนี้ก็ไปแล้วมิงปาย เคอร์ตัวนี้ก็ไปแล้วเมื่อวานนี้ คำเหมือนที่ไปแล้วเราก็จะไม่มาคุยซ้ำ ซื่อตัวนี้ก็ไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็ไปแล้ว อ่าตัวนี้เฉียนที่แปลว่าเงิน กับเฉียนที่แปลว่าด้านหน้าออกเสียงเหมือนกันเลย แต่เขียนคนละอย่างเห็นว่าตัวเงินเนี่ยมันจะมีจินอยู่ด้านข้างผางเปียนด้านซ้าย นะครับ เฟ้ยไปละ ซุยคนนี้เพิ่มขึ้นมาตัว ซินซุยแปลว่าเงินเดือน salary อันนี้เป็น formal นะแต่ถ้าไม่ formal ก็กง จือ ตาจิ๋วน่าจะเป็นกังจีที่แปลว่า salary formal ก็จะเป็นซินซุย นะครับ รู้สึกว่าเราจะเรียนคำซ้ำไปพอสมควร ถ้าคุณไม่ยอมใช้คำสั่ง ฟิลเตอร์เนี่ย คุณจะไม่สามารถดึงคำทั้งก้อนออกมาได้ นะครับคุณจะไม่สามารถดึงคำทั้งก้อนออกมาได้ เราลองมาดู ผมใช้การเคาะหนึ่งทีฟิลเตอร์ทำงาน นะ เคาะหนึ่งทีฟิลเตอร์จะทำงานก็คือให้มันห่วงกันไว้ไม่ถึงไม่เกินสิบวินาทีอ่ะ เพื่อให้เราได้สายตามอง ถ้าเราใช้คำเดียวเนี่ย มันก็จะเจอคำเดียวเช่นคำว่าถงอี้เห็นด้วย agreement เนี่ย นะครับ มันเจอแค่คำเดียว เราลอง